ข่าวยืนยันล่าสุด EV สุดสวยแบรนด์ล่าสุดคันนี้ขายในไทยด้วย คอนเฟิร์ม ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ บริษัทต่างชาติเคยมองว่าตลาดรถยนต์เมืองไทยมันเคยหินสุดๆ ในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา น่าจะเป็นเพราะว่าความเป็นองค์กรต่างชาติที่ไม่สามารถปรับตัวกับรสนิยมและพฤติกรรมของชาวไทยได้ และรวมทั้งไม่รู้จักด้านโครงสร้างสังคมเมืองไทย ทำให้บางบริษัทอาจไม่พร้อมที่จะรุกตลาดเมืองไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ความเป็นประเทศไทยมันไม่ได้เปลี่ยนพลิกผันไปมาก ทำให้บางค่ายรถยนต์ต่างชาติ เริ่มกล้าที่จะเรียนรู้และปรับตัวต่อตลาดรถยนต์เมืองไทยได้อย่างดี จนประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง อีกตลาดหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจมาก คือ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ล้วนในประเทศไทย หรือย่อว่า BEV น่าจะเป็นเพราะผู้ผลิตหลายรายมีฐานการผลิตรถยนต์ EV ในประเทศจีน การส่งรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาจากประเทศจีนมาขายในไทยค่อนข้างง่าย เพราะไม่ต้องลงทุนก่อสร้างโรงงานในประเทศไทยในเริ่มต้น หรือมีทุนในการสร้างแบรนด์ไม่ต้องเยอะมาก เพราะไทยเรามี FTA 0% รถไฟฟ้าจากจีนนั่นเอง ผู้ที่ได้ผลประโยชน์จาก FTA 0% ชัดเจนเลยคือค่าย BMW iX3 Volvo EV Great Wall Motor และ MG โปรดจับตาให้ดี อนาคตอาจจะมีค่ายรถยนต์แบรนด์ชื่อดัง ที่เตรียมนำเข้ารถไฟฟ้าจากจีนมาขายนั่นก็คือแบรนด์ Smart แหล่งข่าวจากเว็บไซต์ portal.org แห่งมาเลเซียยืนยันว่า บริษัท Proton Edar บริษัทจัดจำหน่ายในเครือ proton มาเลเซีย เซ็นสัญญาลงนามบันทึกตกลงร่วมกันกับ Smart Automobile เพื่อเป็นบริษัทผู้นำเข้าจัดจำหน่าย และเป็นดีลเลอร์รถยนต์สมาร์ทอย่างเป็นทางการในประเทศมาเลเซียและไทย ขณะที่บริษัทสมาร์ทออโตโมบิลนานิ่งเซลส์จะเป็นผู้อำนวยการให้นำเข้ารถไฟฟ้าสมาร์ทมาจำหน่ายได้สะดวกมากขึ้น บันทึกข้อตกลงบัญญัติไว้ว่า จะจัดตั้งเครือข่ายการขายและบริการหลายระดับในประเทศมาเลเซียและประเทศไทย ในนามรูปแบบแบรนด์ Experience Center และจำนวนหน่วยการขายการบริการรถยนต์สมาร์ทใน 2 ประเทศ นอกจากนี้ยังจะร่วมสร้างสถานีชาร์จร่วมกันอีกด้วย แฟนๆ Kitsguy อาจจะงงความสัมพันธ์ระหว่าง proton และสมาร์ทว่ามันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร เราอธิบายได้ดังนี้คือ รถยนต์สมาร์ทรุ่นใหม่ต่อจากนี้จะเป็นรถไฟฟ้าเต็มตัว โดยทาง daimler AG บริษัทต้นสังกัด จับมือกับ geely เพื่อร่วมกันพัฒนารถสมาร์ท EV Generation ใหม่ โดยใช้พื้นตัวถัง EV แพลตฟอร์มแบบใหม่จาก geely แต่ดีไซน์รอบคันโดย daimler เมื่ออนุญาตให้ geely ถือหุ้นส่วนหนึ่งในสมาร์ทก็ทำให้ geely ได้รับสิทธิ์ผลิตรถยนต์สมาร์ท EV รุ่นใหม่ที่โรงงานซี่อัน และได้รับสิทธิ์การขายหรือขยายเครือข่ายการขายรถยนต์สมาร์ทได้ และ geely ก็มีหุ้นส่วนอยู่ในบริษัท proton 49.9% เมื่อ geely มีความสัมพันธ์อันดีในแบรนด์รถยนต์สมาร์ทและ proton จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม proton ถึงได้รับสิทธิ์จำหน่ายรถยนต์สมาร์ทในภูมิภาคอาเซียน ที่น่าตื่นเต้นเลยคือรถยนต์สมาร์ท EV รุ่นแรกที่จะบุกตลาดอาเซียน ที่มีไทยในแผนการด้วยคือ รถคันผลิตจริงจากรถต้นแบบ Smart Concept 1 หากใครกลัวว่ารถคันขายจริงจะขี้เหร่กว่าต้นฉบับ หมดห่วงเพราะมันเคยมีภาพหลุดสำหรับจดสิทธิบัตรคันขายจริงของ Smart Concept 1 ออกมาก่อนหน้านั้น แทบไม่แตกต่างจากรถต้นแบบมากนัก ความน่าสนใจของ Smart Concept 1 คือ เป็นรถไฟฟ้าแนว SUV ขนาดเล็กที่สร้างขึ้นบนพื้นตัวถัง Geely SEA 2 Platform ตัวรถนั้นยาว 4,290 มิลลิเมตร กว้าง 1,910 มิลลิเมตร สูง 1,698 มิลลิเมตร ความยาวตัวรถจะให้อารมณ์ประมาณ Mazda CX-3 และ Nissan Kicks แต่ฐานล้อยาวมากถึง 2,750 มิลลิเมตร จุดขายของ Smart Concept 1 คือดีไซน์ที่ยังดูแสนสน แต่upscale ความพรีเมียมในอีกระดับ น่าจะให้อารมณ์ประมาณ Mini Countryman และรวมถึงดีไซน์ภายในห้องโดยสารอันแสนสบาย ตรงกันข้ามกับขนาดตัวถังภายนอกที่ดูกระทัดรัด ภายในห้องโดยสารเคลมเลยว่ากว้างสบายราวกับ Business Sedan นั่นเป็นเพราะว่ามันใช้พื้นตัวถัง EV Platform ที่ลดชิ้นส่วนกลไกไปได้เยอะ จนสามารถขยับฐานล้อให้ชิดกับมุมล้อมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ จนมีเนื้อที่วางขาและมีพื้นที่ห้องสัมภาระเยอะตามไปด้วยเช่นกัน เนื่องจากมันเป็น EV Platform ล้วน ก็ทำให้ระบบต่างๆในรถแทบทั้งหมด สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ผ่าน Over the Air ได้ และ ECU ควบคุมกว่า 75% ก็สามารถอัปเกรดตนเองได้ด้วยเช่นกัน Smart Concept 1 จะเปิดตัวคันจริงในปี 2022 สำหรับตลาดเมืองไทยยังไม่มีกำหนดว่าจะมาปีไหน แต่เป็นไปได้สูงสุดๆว่าน่าจะมาไทยปี 2023 เป็นต้นไป ต้องลุ้นราคากันว่าจะสามารถทำราคาได้ต่ำกว่า Mini EV ในไทยได้หรือไม่ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ